วันนี้พามาดูรถขายดีเป็นอันดับต้นๆของทางร้านกันบ้างค่ะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเฉดสีขาวนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยค่ะไป สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่ากุญแจแบบ central lock แล้วนะคะะเดี๋ยวดูภายในกันก่อนนะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดด้วยคอนโซลสีดำแบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction ได้มาหนึ่งข้างนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะได้รถเก๋งนะคะ ที่เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างขนาดกลางนิดนึงนะคะ แล้วที่สำคัญนะอะไหล่หาง่ายสุดๆนะคะ คันนี้อึดถึกทนแน่นอนอย่างที่เคยรีวิวไปนะ แต่ว่ารอบนี้มาในเฉดสีสีขาวบ้าง แล้วราคาเปิดตัวของเขานะสูงถึง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลย วันนี้ที่โชว์รูม NL Auto Car ของเราขายเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทอ่ะอย่าเพิ่งคิดเยอะลูกค้าคันนี้นะคะ เข้าแคมเปญนะคะ rate ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ แล้วลูกค้านะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะ ใช้ rate ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่ NL Auto Car ค่ะ